จะได้ใหญ่ได้เยอะเป็นโชคเป็นลาภเพราะว่าตัวเราและงานนำพาโชคลาภซ้ำซ้อนนั่นเองนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโห
โหราวิวัฒน์
ราวิวัฒน์
สวัสดีค่ะอาจารย์ศรีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ปรางค่ะ
การทำนายนี้นะคะเป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะของเดือนตุลาคมนะคะเป็นของชาวราศี
มีนค่ะ
ราศีสุดท้ายแล้วนะคะหากอยากทราบนะคะดวงแบบเจาะลึกท่านสามารถติดต่อแอดมินนะคะตามลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ
ค่ะ เดือนตุลาคมนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ราคาจาก
คนที่คิดว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ ชาวราศีมีนนะคะ ผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายนนะคะ หรือท่านที่ผูกดวงวางลัคนาแล้วท่านลัคนาท่านสถิตในราศีมีน
โอเคนะคะทีนี้ชาวราศีมีนเนี่ยอาจารย์ศรีมองมุมดาวแล้วโหสวยงามหลายมุมเนาะเพราะงั้นอ่ะมาพูด
ถือว่าเป็นราศีอีกหนึ่งราศีที่เขาเรียกว่ากำลังปังไม่แพ้ธนูนะคะ
ถูกต้องนะคะเพราะว่าด้วยเหตุของดาวพฤหัสบดีนะคะถอยกลับจากนะคะราศีกุมนะคะเข้าสู่ราศีมังกรซึ่งราศีมังกรเนี่ยเป็นเรือนโชคลาภของราศีมีนเพราะฉะนั้นอาจารย์ศรีให้เลยก็เลยให้คำจำกัดความว่ามีโชคซ้ำซ้อน นะคะความหมายก็อย่างที่บอกนะคะใครให้โชคบ้างตัวคุณนะคะ
ค่ะ
นั่นแหละเป็นคนสร้างโชคหรือโอกาสตรงนี้
เขาเรียกว่าตัวคุณเป็นบ่อกเกิดของโชคลาภ
ใช่ค่ะเป็นคนสร้างโชคและโอกาสแล้วก็งาน
ค่ะ ค่ะ
เป็นส่วนที่สร้างโชคและโอกาสเพราะงั้นความหมายคือมีโชคซ้ำซ้อนจากตัวเราจากเรื่องงานนะคะเพราะงั้น
ถูก
โอเคลุยเต็มที่พูดขนาดนี้แล้วเรื่องงานเลยไหมอาจารย์ปาง
ค่ะ ทั้งไปเรื่องงานเลยนะคะให้อาจารย์ศรีขยายต่อนะคะ
นะคะเพราะงั้นอาจารย์ศรีบอกแล้วว่างานของคุณเนาะเป็นอะไรที่เกิดจากตัวเองนะคะการบริหารจัดการนะคะแล้วช่วงเดือนนี้การงานไม่ว่าจะทำอะไรของเราทุกอย่างนะคะมีโอกาสประสบผลสำเร็จเป็นโชคลาภใหญ่และปังมากความหมายของอาจารย์ศรีคือคุณอาจจะลงทุนประมาณ
อืม
50,000 แต่คุณได้ 250,000 คุณเอาไหม
อ่า
เอาไหมเดือนนี้
อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนทุกท่านนะคะเดือนนี้อย่านิ่งนอนใจนะคะมีงานอะไรก็แล้วแต่ให้บริหารจัดการลุยได้เต็มที่แสดงว่ากล้าคิดใหญ่ได้นะคะกล้าลุยอะไรที่มันบิ๊กบิ๊กได้นะคะแล้วคุณจะได้ใหญ่ได้เยอะเป็นโชคเป็นลาภเพราะว่าตัวเราและงานนำพาโชคลาภซ้ำซ้อนนั่นเองนะคะ
ค่ะ
เรื่องงานโอเคมากนะอ่ะ
ค่ะ ต่อไปคือเรื่องของการเงินนะคะการเงินถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะอาจารย์ศรี
เห็นไหม
เขาเรียกว่าทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวางแผนการอะไรมีคู่เข้ามาช่วย
<laughs> โอ้โอเค
นะคะ แต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ให้อดทนนะคะ
โอ้โอเค
เขาเรียกว่าลุยให้สุดนะคะ
อืม
แล้วคุณได้โชคในเรื่องของการเงินหรือโชคลาภด้านการเงินก้อนใหญ่แน่นอนนะคะอีกอันหนึ่งนะคะเขาเรียกว่า
อืม อืม
คู่ให้การสนับสนุนส่งเสริมนะคะหรือการคิดการวางแผนกับคู่นะคะ
อืม อือฮึ อืมอืมอืม
มันเกิดเขาเรียกว่าเกิดเงินนะคะเขาเรียกว่าเป็นกอบเป็นกำการทำมาร่วมอะไรกับคู่การคิดการวางแผนนะคะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้อาจารย์ก็ต้องติงเอาไว้นิดหนึ่ง
อืม อ่า อืม
นะคะ ในเวลาพูดคุยเนาะกับคู่ก็ต้องเขาเรียกว่านุ่มนวลอ่อนหวานนะคะเขาจะได้สนับสนุนได้นะคะหรือเขาเรียกว่าไปกันแบบราบรื่นนะคะ
อืมโอเค อืม อ๋อ โอเคนะคะพูดจาระมัดระวังเนาะอื่มนะคะ
ใช ที่เห็นอยู่เขาเรียกว่าการเงินเกิดจากการงานเกิดจากการร่วมหุ้นหรือการคิดวางแผนจากคู่แล้วก็เกิดจากโชคลาภประเภทแบบโชคลาภ
อือฮึ อืม อืม อืม
แบบจรๆจากผู้ใหญ่จากอะไรอย่างนี้ก็มีด้วยนะคะผู้ใหญ่ให้โชค
อืม เอออีกเรื่องหนึ่งเนาะพูดถึงเรื่องโชคลาภมูก็ได้นะเดือนเนี้ย <laughs> เดือนเออเดือน
ค่ะ ใช่มูก็ได้ประเภท แบบตัวเอง
เออนะคะ
มีเลขเด็ดหรือมีอะไรที่แบบเฮ้ย
เออ ฝัน
ฝันใช่ฝันแม่น
แม่น นะคะมีเซนส์นะคะเพราะงั้นจัดเลยนะคะ
ถูก ซื้อถูก <laughs> ค่ะ <laughs> โอเค
โอเคนะคะบอกกันบ้างนะบอกอาจารย์ศรีด้วย <laughs> เพราะว่าราศีมีนเป็นปัตตนิเรา <laughs> อ่ะ
ค่ะต่อไปคือเรื่องของสุขภาพของชาวราศีมีนนะคะ
อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องสุขภาพแล้วเนาะดีไป2เรื่อง3เรื่องแล้วโอ้ยคือไม่ต้องฟังแล้วไหมสุขภาพเอาไหม <laughs> อ่ะนะคะในเรื่องสุขภาพนะคะอวัยวะอาจารย์ศรีลงเลยแล้วกันอวัยวะที่ต้องระมัดระวังนะคะส่วนล่างเป็นต้นไปขาสะดุดหกล้มนะคะระมัดระวัง
ค่ะ <laughs> คือ เกี่ยวกับช่องท้อง
ช่องท้องด้วยนะคะแล้วก็ขาด้วยเพราะงั้นอ่ะโอเคมีโอกาสที่จะบาดเจ็บหรือมีโอกาสอะไรที่แบบเจ็บป่วยได้นะคะก็ระมัดระวังก็ขออย่าให้เป็นแล้วกันเนาะนะคะโอเคก็ประมาณนี้เพราะอาจารย์ศรีมองว่าโอ๊ยโอเคละด้านอื่นเรื่องสุขภาพไประวังเอาแล้วกัน
ค่ะ เจ็บป่วยเกี่ยวกับช่วงท้อง ค่ะ ค่ะ ค่ะต่อไปก็คือเรื่องของความรักนะคะความรักในช่วงนี้ของชาวราศีมีนคู่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งแข็งแรงสามารถสนับสนุนส่งเสริมช่วยคิดช่วยทำช่วยวางแผนนะคะให้เกิดเงินเกิดทองเกิดโชคเกิดลาภได้นะคะ
เย่ อืม อืม อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม
คนรักถือว่าดีนะคะในช่วงนี้ของชาวราศีมีนนะคะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้คือความรักดีมันก็อยู่ที่คำพูดคุณอีกแหละถ้าคุณพูดไม่ดีเนาะมันก็ไม่ใช่มันก็พังแต่พอคุณพูดดีคุณพูดหวานคุณพูด
อืม อืม ปัง อืม มันก็ปัง
ปัง
เออ
ปังกับพังอ่ะมันใกล้เคียงกันนะคะเลือกดีๆนะคะ
นะ เลือกเอา เลือกดีๆถ้าเป็นอาจารย์ศรีนะ มุมเห็นแล้วหุยโชคลาภใหญ่
<laughs> ใช่ใช
เงินก้อนใหญ่
่ ก็คู่เขาพร้อมสนับสนุนนะถ้าคุณปากหวานโอ้ไปใหญ่เลยทำตายเลยคู่
เออ อ่า
ส่งใหญ่
perfect perfect มาก
ส่งถูก perfect perfect
perfect มาก อ่ะ ราศีมีนปังไม่ไหว เดือนนี้ปังไม่ไหวแล้วเนี่ย
<laughs>
นะคะ อาจารย์ศรีนะคะ ฝากติดตามนะคะ พวกเราเนาะกลุ่มโหราวิวัฒน์ทางช่องไหนบ้างนะ
โหราวิวัฒน์ YouTube เพจโหราวิวัฒน์นะคะ
แต่ถ้าท่านใดนะคะ ต้องการติดต่อเช็คดวงพูดคุยสอบถามแบบละเอียดแล้วคล่องแคล่วว่องไวนะคะสามารถติดต่อได้ที่
ค่ะ
LINE แอดได้เลยนะคะ
ไลน์แอดโหราวิวัฒน์นะคะขออวยพรให้ชาวราศีมีนนะคะมีความรักสุขภาพการเงินที่มั่นคงนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะโชคลาภปังๆไหลมาเทมานะคะจับสิ่งใดขอให้เกิดเงินเกิดทองเกิดและประสบความสำเร็จค่ะ
ใช่ สำหรับอาจารย์ศรีเนาะราศีมีนนะคะ ยินดีด้วยนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดวงคุณเปิดจริงๆนะคะ ทั้งโชคลาภทั้งการงานทั้งคู่นะคะ ทั้งเงิน เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่พวกเราอวยพรในเรื่องดีๆ ขอให้คุณประสบผลสำเร็จมากกว่านั้นตามนั้นหรือเท่าที่คุณต้องการนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ ก็คือดวงรายเดือนของเดือนพฤศจิกายนนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ศรีกับอาจารย์ปราง เราสองคนต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ